ไม่ใช่แค่
เอาไหมเอาแค่กลับบ้านกันไหม
เออ
ครับไม่ต้องมา
ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอก แต่จงสู้ต่อไป เหนื่อยก็แค่พัก ท้อได้แต่อย่าถอย เดินช้า ดีกว่าไม่เดินเลย
อันนี้มันสามสิบสอง
ตอนนั้นมารถติดแบบ
มึง
เต็มเลยใช่ไหม
อย่างว่าเวลาคนมามันแชร์ไปแชร์ไปผมก็รู้ว่าที่เที่ยวเที่ยวอะไร
แล้วรู้ รู้ดีม
มันถึงได้ลงไปทะเลบางแสนกันหมด
ส้มตำส้มตำไก่ย่างมีหมด
ไปไม่ได้เลยกัน
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่
รู้ รู้เยอะมากไป
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
ในเรื่องบนกัน ให้อาหารจริงด้วย
เนี่ยน้ำมันไม่มีแล้วอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบ
ไม่มีแล้ว
ไม่น่าละมันถึงไม่ค่อยติดอันดับเหมือนนครนายก
เอาตันอยู่
อืม
นครนายกน้ำมันมีตลอด
นครนายกน้ำตลอด
เอาเอาน้ำไม่อยู่
เขาใหญ่ฝั่งเนี้ยมันไม่ค่อยมีน้ำ
หาร้านลาบกิน
ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างลงเข้าวงเวียนแล้วเลี้ยวขวาแล้ววิ่งลงไปข้างล่าง
ไอ้อาหารจริงด้วย
เลี้ยวขวาที่พ่อวงเวียนแล้ววิ่งเข้าไปเลี้ยวขวา
ไอ้อาหารจริงด้วยนะ ไอ้อาหารจริงด้วย
ไม่น่าเลยเจนพูดแล้วว่าไม่มีรถสักคัน
อาหารจริงไง
โอ้ เงียบ
ก็รถมันไม่มี
เอ้าถ่ายไปที่ข้างหน้า
เอา
แล้วสาวน้อยมันจะเหลือน้อยไหม
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยสาวน้อยผ่านมา
ไอ้ไอ้
อัน
แล้ว
ไอ้
นี้ทานน้ำตกทานทิพย์
อันนี้อันนี้อันนี้ทานทิพย์
เดี๋ยวไอ้อาหารจริงด้วยนะ
เออถ่ายข้างหน้าสิโอ้โห
ไอ้
แล้วสาวน้อยมันจะมีไหมเนี่ย
ไอ้
เฮ้ยมีหนึ่งคันแล้วหนึ่งคันหนึ่งคันแล้ว
อะไร หนึ่งงานแล้วหนึ่งงานแล้ว
นั้นรถโคตรแน่นเลยอ่ะแบบ
ดูคนมาเนี่ย
คนไปของคน
ถ้าไม่มีน้ำมันต้องโบกมือแล้วเดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
เออ ไปอยู่ เป็นนั่นอีกคนอีกกัน รถยัง มันมีรถยังอยู่
ตกไป มันคือเดียว
รอยฝนตกเนี่ยลงเม็ดเลย
พอไปขึ้นไปถ้าเดี๋ยวมันขาวสุดฝนจะตกเพราะว่าอากาศ
น้ำตันไม่ไม่รู้
อ้วนให้ย่าถ่ายเถอะเดี๋ยวไม่ได้คลิป
ถ้ารู้ว่ายิบเอง
เดี๋ยวไม่ได้คลิป
ต้องการยิบสิ
ไม่มีน้ำ
เดี๋ยวไม่ได้คลิป
ตายอ่ะ
เราขึ้นยอดเขาแล้วนะ
เออ
นี่รถเดียวเลย
เขาก็ปล่อยเลยนะแบบ
เอาสนุก
ก็ไม่มีใครขึ้นไปเลย
เออ เขาตาโดดแป๊บเดียว
เขาก็น่าจะติดป้ายไว้ข้างล่างว่าน้ำแห้ง
แม่งแน่ๆ
มีป่ะเนี่ยคลองเนี้ย
ระวังขอบ
เอามือ
ไม่มีเลย ไม่มีสักร้านหนึ่งนี่มันล้างนะเนี่ย
ปิดตอนนี้ปิด
ครับ
ไปนู่นเนาะ
ปิด
ต้องกลับทางเดิม
กลับทางเดิมแล้วจะไปประจันตคามไหม
จะตะขาบ
ไม่ไปหรอกเนาะ อันนี้ปิดใช่ไหม
ปิดหมด
ไม่มีน้ำ
โอ้ปิด
เนี่ย
เงียบกริบเลย
โอ้โหเลย
เยี่ยมจิ๊บเลย
ถ่ายให้หน่อย
เอา
นครนายก
โอ้ย มาบิด
ทัน
นครนายกก็เป็นไอ้อยู่
เห็นไหมมาบิดทาง
ไปนครนายกเราก็วิ่งหน้าค่ายออกยาวไป
จริง
โอ้ยไม่ไป
เลย
ๆมาเป็น
หรอก พูดถึงว่า
มาเป็นมาบิดทางแล้ว
ตายนครนายก
เออ
ดีนะที่เราอยู่ใกล้แล้วเรามาถ้าเรามาจากบ้านโคตรผิดหวัง
มาบิดทาง
โคตรเซ็งเลยนะเนี่ย
อืม
ถ้ามาจากบ้าน
ทัน นครนายกกับทัน
มาบิดทาง
เวลาสองถึง
ไม่ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
มีแต่เตียงอะไหมอะ
แล้ววิ่งตรงอย่างเดียวนครนายก
มันก็ไม่ตรงเท่าไหร่เรามันต้องวิ่งอ้อมไปนู่นเลาะหลายรอบ
ไปหาร้านส้มตำเดี๋ยวนี้
ถ่ายดีๆบอกเขาด้วยว่าน้ำไม่มี
น้อง
เก็บกระดาษแทนนั่น
หาไม่มี
บอกเขาสิ
จบเลย
บอกยัง
บอกอะไรไว้
ถามขึ้น
บอกแล้ว
ขึ้นเขาใหญ่ยังไม่ได้
เออ
แต่ถึงเขาไม่ให้ขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
ปิดแล้วทางมันปิด
ถ้ามันไม่มีน้ำเลยมันปิดแล้ว
เขาปิดหมดเลย
ทำไม่ใช่แคบเลย
เอาไหมเอาแค่กลับบ้านกันไหม
เออเออ
เนี่ย
อืม
ไม่เออ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เดือนหน้าจะไปเขาใจ
ฝั่งนู้นมีน้ำ
จะไปเที่ยว
ฝั่งเขาใหญ่ที่ไป
เที่ยวเขา อยากไป
มี
ซ้อมซ้อมขับมารอบ
อะไร
ซ้อมขึ้นเขาอะไร
<laughs> ซ้อมขึ้นกับปากมารอบ
ที่ ที่ไปนู่นน่ะล่ะ
<laughs> ลงโคราช
เราอุโมงค์อ่ะ
รอด
อุโมงค์มันอยู่ตรงทับลานนี้
เออ
ไปถามว่าเราอุโมงค์อ่ะถ้าเราอุโมงค์
มันก็
ไปทำกันไปไปทำกัน
อืม
โอ้ยถ่ายโยกขนาดนั้นผู้ชมก็ใส่หัวหมด
ถ้าไม่เรา
ไก่ย่างส้มตำ
เราจะไปนั่งตรงไหนกัน
ไม่ว่าไปแก้ผ้าในน้ำ
เอาเสื้อผ้ามาด้วยพอเราเอาเสื้อผ้ามา
รู้เบีย
ลอง search ไปทั้งประจันตคามดิ
รู้เบียพี่บ้าแล้วอยู่ยังแยะเลยนะ
search ไปฝั่งนู้น
แล้วปลาจีนอย่างนี้มันไม่มีน้ำตรงไหนมันก็เวลาไม่มีน้ำ
ถ้าเป็นแบบป่ามันจะคามน่าจะมีเป็นพวกเป็น
ไอ้นี่ไงประจันตคามมันจะมีคลองส่งน้ำ
นู่น งานเจ้า น้ำชัยเมื่อไหร่
สิบหก
เออมีน้ำตก
แต่พี่จ๋าไม่ได้ไป
โอ้ยบ่อทรายอะนะ
อืม
อืม
พี่จ๋าไม่ได้ไป
น้ำเขื่อน
แล้วพ่อไปแทน
หึ
ตรงนั้น
ไปเปล่า
แล้วพ่อจะไปเข้าล่างแทนได้ยังไง
พ่อไปไฟเราเอาไฟไปลงเรือเราเอาบาร์ขึ้นรถเรา
โอ้เอาไฟไปลงเฉยๆไม่ได้ไปส่ง
วันเอ๋ยถ่ายให้ปูหน่อยเถอะขอร้อง
พี่จ๋าเอาไปงานไหนวะ
เขาอยู่ที่ไหนอยู่ได้นะอยู่นนท์เลยอะ
โอเค
เสียแหลมเสียแหลมอะอยู่แปดริ้วหรืออยู่นนท์ ที่ยังงงอยู่นะเนี่ยถ้านนท์เราคงไปไม่ได้หรอก ถ้าอยู่แปดริ้วอะไปได้
เนี่ยแหละมึงอยู่แต่เดี๋ยวพี่จะส่งลงโต๊ะ
เออว่าเสียแหลม
อ่ามีหมาอยู่ตัวหนึ่งครับเฝ้าโอ้
ถ่ายดีๆสิลูก
มีนวงศ์ไม่ใช่เหรอ
ยหมาสี่ตัว
โอ้ยถ่ายให้เห็นร้านหน่อย
เออถามไม่ได้ถามไม่ได้
เนี่ยร้านแล้วเนี่ย
อืมเห็นยัง
ก็เห็นดีๆสิ
ร้านแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยถ่ายมันไม่มีน้ำเลยเห็นไหมเนี่ยถ่ายหน่อย
เงียบร้านค้าหายไปไหนหมด
น้ำตกสาวน้อย
มัน มันมันก็ต้องหายมันไม่มีใคร
มันเงียบ
อ้าวว่านปู่หยุดให้หนูถ่ายทางนี้เปิดกระจกแล้วถ่าย
ตอนตอนมีน้ำน้ำก็สวยแต่นครนายกนะ
สวยกว่า
อืม
น้ำน้ำสีฟ้าเลยอ่ะ
ที่นี่ก็ทำสวย
นะ
บอกเขาด้วยว่าน้ำแห้งครับไม่ต้องมา
บายบาย
อืม
แก่งคอ ช้างคาน เนี่ย
หาช้าง
โอ้ย
มันไปทางไหนอะ
ก็ดีอ่ะ
ก็เนี่ย
ฝั่งนี้เหรอ
เออ
มันจะแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกน้ำตกอะไรเงี้ย
เออ
โอ้ มันชื่อน้ำตกของมันลงมาใช่ไหม
แต่ตอน ใช่ใช่
เออ
เป็นที่ชื่อเป็นเจ็ดสาวเนี่ยนะ
เป็นจุดจุด
อืม
ดูตอนนั้นคน แน่นตึ๊บ
พอแล้วลูกไม่ต้องถ่ายแล้วเดี๋ยวคลิป อ้าว ก็สวัสดีครับผม นานๆได้ออกนอกบ้านสักทีนึงครับ มา พามาชมบรรยากาศครับผม นู่นครับ ก็พากันมาติดไฟครับผม
เออมันไม่สวยแบบนี้แม่ก็เบียดกันอยู่เนี่ยรัดเป็นงู มันไม่มันอย่างนี้
ที่เหลือแค่อย่างไหนอะ
หมดยังครบยัง
ไม่ใช่ว่าอันไหนเสียอยู่
ไปอีกเหรอ
ไปอีกต่อ
มองหากำยาน
ไม่มีอุ้ย
บ้องยัง
เดี๋ยวไปโดนรถเขา
ดูดิอเมนดูได้ไหมไม่รู้ มันดูได้ อเมนดูใจ อย่าอเมนอเมนดาบ
ก็มาติดไฟงานเจ้านะครับ
มันปลูกเป็นลำอย่างนี้ก็ยังดีมันไม่เป็นลำ
วางรถนะ
เอาเอา เอาไว้ไว้
อิจฉาเขาเนาะ ก็เห็นเขาปลูกของกินขึ้นก็อิจฉาเขาครับ
ไว้ไว้ ลำเป็นเสียกัน
ของเขาเป็นลำตรงตรงเรามันไม่ตรงมันคด
ก็อิจฉาเขาครับปลูกไม้ไผ่ขึ้น มันเสียเหรอ
เสียแล้ว
อย่าไปแล้วดูสิไอ้บุ๋ม
อืม
อย่าอย่า
เนี่ยแม่งปลูกได้อย่างเงี้ย
ระวังรถนะ
ไอ้บุญรถลง
อืม
มี
เนี่ย
อ้าวบุเรนมันนั้น เฮ้ย ไปเรนนั้นนั้น เรนนั้นนั้นอีกแล้ว
เดินไปก็เยี่ยวใส่กำแพงเลย
ปีหน้าจะได้รู้
ว่ากลิ่นเราอยู่ตรงนี้
ตอนแรกจะปรับให้ถึงหัวโค้ง
ถึงนู้นอ่ะ
พี่ก็บอกใจเย็น
แม่มันไม่ใช่เครื่องฝาก
พอเถอะ พอเถอะพอ
เมื่อไหร่แอล
แม่มันเขายังว่าเราจุดไฟไกลดิ
อีดี จะพาให้ไม่ได้ แอล อี ดี
มันก็แม่แค่โค้ง
ของเด็ก
ออกไปยัง อยากปะ ออกไปเลย
แต่คนก็ไม่พูดแล้วว่าติดไฟตรงไหนแผงก็รู้แล้วไง
แต่ที่หน้าไม่หรอก
หน้าละ
ก็อยู่ที่งานเจ้าพ่อคุณด่านปราจินนะครับผม
ปีหน้ามันก็ยี่ห้าหลัก
เอามาเหมือนเดิมเลย เอามาสี่สิบหลักทีหน้า
สามสิบมันเก็บไม่หมด
หมดไม่หมดได้ไงหมด
ลากมันกินเนี่ย
ก็พี่ไม่ยอมไปใส่สามมันนะพี่ใส่แค่สองอันสาม
ไปปักใส่ฉาก
ก็พี่ก็ไม่ใส่พี่ก็ไม่ปักข้างไว้พี่ก็ไม่ปักตรงกลาง
เสียยากมากนะ
พี่ก็ โอ้ปักได้หมดแต่คนปักเดียว
ก็พากันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับโอ้เห็นป่าแล้ว ไม่รู้เขาเลี้ยงอะไรนะครับเนี่ย
ประมาณห้าสิบชั่วโมงชั่วโมงเดียว
ชอบนะแบบนี้ อยู่แต่บ่อเบื่อแล้วไง
เอามา
อืม
เขา
เอามา
แม่ยายที่ไหนได้รู้เรื่องครับ นี่ไอโฟนไง
เนาะ
ไอ้ที่มันหล่นน้ำอ่ะมันเอาขึ้นมาโถได้
ก็ไอโฟนไง ก็บอกซื้อไอโฟน
รุ่นใหม่
หล่นน้ำยังมาขึ้นมาโถ
ซัมซุงมีอยู่ลูกหนึ่งกันน้ำอยู่ถ่ายรูปในน้ำได้ไปดูไปแล้วเจ็ดพันกว่าแต่ว่า อยากจะซื้อแค่ห้าพันกว่าไม่อยากซื้อแพง
ซื้อเลย
ไอตัวนี้ไง ไอตัวหมื่นสองกับตัวเก้าพันเนี่ยไง ที่กล้องกันสั่นนี่ไงกันน้ำได้
ซื้อไปเลย ซื้อไปแล้วคือจบทีนี้ก็ไม่ต้องไปพ้าวงนะทีนี้ทีนี้ก็ขึ้นกัน ทีนี้เครียดกัน พ่อตับ
เฮ้ย จะซื้ออะไร อ่า นี่ครับ
ดูเก่า
ก็มากันไกลพอสมควรนะครับวันนี้ มาหลายชีวิตอยู่ครับ มากับ ทีมงานครับผมหนู ผู้นำทีมงานครับหนู
จบ สวยกิ๊บ ถ้าว่ามัน
แต่ทำไม
เติมน้ำตะไคร้ก่อน
เออเอาจะเติมก็เติมถ้าเดี๋ยวจะเติมตรงนั้นเนี่ยมองเห็นอยู่
รถไม้ครับรถไม้เยี่ยวเลย
เดี๋ยวตัดกล้องก่อน
ลงไปเลย ไม่เอาแล้ว
วันนี้ก็ดีใจนะครับ พากันไปเที่ยวน้ำตกครับ ไป น้ำตกอะไรนะสาวน้อยเหรอ มีแต่น้ำตกจริงๆครับ น้ำตกหายหมดเลยครับไม่ได้คิดว่าจะไปเจอหิน เยอะขนาดนั้น
เอาไปกินมันไม่ถ่าย
ก็ยังไม่มีน้ำนะครับน้ำตกเขตนี้ก็ ก็อุทยานเขตนี้ก็ยังที่ท่องเที่ยวก็ ยังแห้งแล้งกันอยู่นะครับ
รถมันเร็ว
น้ำมันแห้งกังเลยครับ
แม่เก็บไว้ขี้เหล็กอ่ะ ขี้เหล็ก
ก็ไม่ได้เสียความรู้สึกนะครับที่ไปแล้วไม่มีน้ำ พูดแรงหมาก็เห่า ก็บอกเก้าเล่าสิบกันไป
หยิบเลย
ก็เห็นพื้นที่แล้วไม่รู้เขาเลี้ยงอะไรนะครับเนี่ย ไม่กล้าเข้าไปครับเพราะเขาติดลวดหนงลวดหนามไม่รู้ค่ายทหารหรือเปล่า
อาหาร
หลังค่ายทหารครับเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้ครับ
ไหน อาหารรู้ไหม เขารู้จัดการ
ก็จะเราตกไปเลย
เลย
เขาติดเขตไว้หมดแล้วเนี่ย
เยี่ยม
อืม
ตามรถ ตามรถ อันนี้อาหารไหมเรารู้จัดการมึง
อันนี้เป็นโครงการของหมู่บ้านของตำบล
มันมีอาหารไหมเอารู้จักแก
เดี๋ยวไปโดนรถเขานะ
ไปเลยไป
เออมาแล้วถึง
จูงมือหลานไป
เดี๋ยวโดนรถเขาเดี๋ยวโดนรถเขา
โอ้ยเอาวันนี้
เดี๋ยวโดนรถเขานะ เออแบก
โอ้ย รู้แบบก็ได้อะ
อุ้ยแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ยักเจียว
แล้วแม่บอกว่ารถน้อย
ยักเจียวเอง
มาเดินตามปู่ไปย่าไปเอาอันนี้ต้น
บ้านงานอยู่ทางนู้นนะครับ ด้านหน้านู้น